โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอม ซ่าอีกรอบหนึ่งครับ ก็วันนี้นะมาอยู่กับผมในแอป Litmatch นะครับ วันนี้ไม่ได้พามาเล่น ไม่ได้พามาปั๊มเพชร ไม่ได้พามาอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาเตือนทุกคนนะครับสำหรับใครที่เล่นแอป Litmatch แล้วเจอพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมจะมาเตือนนะครับว่าแอป Litmatch เนี่ยมันเป็นแอปพวกหาเงินนะครับ นะคือผมจะมาอธิบายว่า แอป Litmatch เนี่ยมันเป็นแอปที่ดีอย่างหนึ่งและเป็นแอปที่ ไม่มีประโยชน์หรือว่าไม่ดีอย่างหนึ่งนะครับแอปอ่ะแอปเป็นแอปที่ดีครับอ่ะผมยกตัวอย่างเลยว่า หาแฟนได้หาคนคุยได้ใช่ไหมครับมันหาได้จริงๆมันหาเพื่อนมันหาแฟนหาคนคุยได้นะครับ ถึงคบกันผ่านแชทวันวันหนึ่งถ้าคบกันนานไปก็ต้องไปหากันใช่ครับมันไปหากันได้ อันนี้ข้อดีนะครับแต่ข้อเสียก็มากมายก่ายกองเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนฟังนะคลิปนี้นะผมขอเปิดหน้า หน้าโทรศัพท์ผมไว้เลยนะครับแล้วฟังผมพูดนะครับอันนี้ใครอยากรู้ใครอยากเรียนรู้ก็มาดูนะครับ ผมก็ไม่ได้บังคับนะใคร ใครอยากรู้ว่าทำไมผมออกมาเตือนก็ฟังให้จบนะครับใน หกถึงเจ็ดนาทีอะไรประมาณนี้นะครับถ้าถ้ามันเกินขออภัยด้วยนะครับ อ่ะส่วนสำหรับข้อเสียนะครับ ข้อเสียคือแอปนี้มันเป็นแอปหลอกลวง หนึ่งเลยหลอกลวงสองหลอกตังสาม ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ หาเงินกิน เข้าใจไหมครับ หลอกลวงคือ ผมเชื่อครับว่าทุกคนเนี่ย ต้องต้องมีแบบไปเล่นไปเล่นแอป ไปเล่นใช่ไหมไปเล่นแอปแต่หลงรัก คนที่เราคุยด้วยแต่ที่จริงไม่ใช่รูปของผู้หญิงคนนั้น ทุกคนเข้าใจไหมครับ คือแบบเขาอาจเอารูปเขาอาจเอารูปแบบเอารูปผู้หญิงอื่นมาใส่ก็ได้ใช่ไหมครับ เขาอาจเอารูปผู้หญิงคนอื่นมาใส่และ ปลอมตัวเป็นเขาเองนะครับเราก็อาจจะชอบเขาพอเราคบไป อ่ะเช่นเราคบไปนะเราไปโทรกันใน Facebook อะไรแบบเนี้ยบอกให้เปิดกล้องไม่เปิดนะไม่เปิดยังไงก็ไม่เปิดจ้างกี่บาทก็ไม่เปิดเขาเป็นตัวปลอมครับหลอกให้เรารักตัวปลอมของเขา นะครับอันนี้คือการหลอกลวงหนึ่งเลยนะครับการหลอกลวงหนึ่งเลยนะครับ สองคือแอปหาตังค์นะครับแอปนี้เป็นแอปหาตังค์อย่างหนึ่งนะครับคือ มันจะมีพวกบอกว่าขายคลิปอะไรแบบนี้ทุกคนน่าจะรู้นะครับขายคลิปอะไรขายคลิปอยากได้คลิปแอดมาทักมาอะไรแบบนี้นะครับทุกคนน่าจะรู้นะ เออมัน ทุกเชื่อผมนะอย่าไป อย่าไปซื้ออะไรเลยอย่าซื้ออะไรแบบนี้เลยนะครับ ก็เก็บตังค์ไว้กินข้าวด้วยนะ นะ ก็ อืม เก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่า ขายคลิปแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับ คือแอปหาตังค์คือ มันจะมีพวกบอกว่า อยาก เออเขาเรียกว่าอะไร ติดเดียขัดอะไรก็ขอขอโทษด้วยนะครับ ก็ผม ไม่ได้แบบไม่ได้เรียบเรียงเขาพูดมาผมมาสดๆเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ เขาเรียกว่าอะไร มันจะมีแบบพวก พวกที่ เธอ อยากได้ตังค์ไหม ถ่ายรูป อวัยวะเพศของเธอมา แล้วเราจะโอนตังไปให้ นี่คือพวกหาเงินนะ แต่มันเป็นพวกส่งเงินนะเว้ย มันเป็นพวกหาเงิน หาเงินคือมันไม่ได้โอนมาให้จริงหรอกครับ มันไม่ได้โอนมาให้จริง มันแค่อยากเห็นของเรา แล้วมันก็จะบล็อกเราหนี เชื่อผมสิครับ มันพวกนี้มันไม่ได้ลงรูป มันก็จะบล็อกเราหนี เชื่อผมดิ ผมไม่ได้เคยเจอมานะ แต่มันเป็นประสบการณ์ของ คนต่างๆนะครับ ที่เคยบอกผมมา อืม ผมก็ ผม อันนี้ผมก็ ผมก็เล่นบ้างแหละ สุ่มโทรผมก็ไปถามประสบการณ์เขาบอกเขาเคยเจอ เขาเคยเจอ ผมก็เลยมาเตือนทุกคนนะครับ เขาจะแบบ เธอ ห้าสิบบาท ส่งคลิป ชตอ ผมไม่ขอ อ่ะ ช่วย นั่นแหละครับ นั่นแหละ อ่า เขาบอกว่า ห้าสิบบาท เธอจะซื้อไหม พอจะซื้อเราโอนไป เขาอาจไม่ส่งมา หรือเขาส่งมาเขาก็จะบอกเราหนี นี่แหละครับ เราอย่าไปซื้อ เราอย่าไปสนใจอะไรพวกนี้ เราเล่นแอปนี้ ให้เราคิดไว้สองอย่างคือ หาเพื่อน หาแฟนพอครับ ไม่ต้องไปคิดว่า เฮ้ย กูต้องมาหา อืม ไม่ต้องไปคิดนะครับ ก็คิดแค่ว่าเราหาเพื่อนหาแฟนพอ แอปนี้มันหาแฟนได้จริงๆครับ มัน ผมเนี่ยครับ ผมนี่หาแฟนได้จากแอปนี้เลยนะ ผมก็ต้องขอบคุณแอปนี้เหมือนกัน หาแฟนได้จากแอปนี้ แล้วก็ได้ไปหากัน ได้มาเจอกันนะครับ มันก็หาได้จริงๆ มันไม่ใช่แบบ มันเป็นไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ ที่จะบอกว่าคบกันในแอป มันจะคบกันได้ยังไงนะครับ ผมนี่คบกันในแอปนะ ผมคบกันในแอป และผมนัดกันเจอ ผมไปหาตัวจริงมา อืม นั่นแหละครับ มันก็ได้จริงๆนะครับ สาม สามคือต้นคลิปผมบอกว่าอะไรนะ <laughs> อ่า ลืมแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยว ย้อนอดีตแป๊บ คิดไงคิดไม่ออกว่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมมาเล่า เออ ผมเปลี่ยนดีกว่า เตือนภัย เตือนภัยด้วย เล่าเรื่องการเตือนภัยด้วย มา เดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์ของผมจากการเล่นแอปนี้นะครับ แล้วก็เจอมาเหมือนกันเลย คือวันนั้นเว้ย ผมได้เข้าไปเล่น และผมได้สุ่มโทรนะ ตอนนั้นผมยังโสดนะ เมื่อปีที่แล้วมั้ง ผมยังโสดแล้วผมเหงานะ ผมก็เข้าโทรแอปนี้ มันมีผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยเสียงเสียงแบบ เสียงเหมือนเด็กสิบสี่ขวบอะแต่เขาเอารูปเอารูปเอาตรงๆเลยคือเขาไปก๊อปรูปจากผู้หญิงคนอื่นในอินเทอร์เน็ตมา ผู้หญิงคนนั้นผมก็ไปค้นประวัติอายุยี่สิบสี่นะ อายุยี่สิบสี่ประมาณยี่สิบสี่แต่เขาบอกว่าเขาอายุสิบเจ็ดเสียงสิบสี่ นะครับ ก็ผมเตือนภัยนะนะคืออย่าไปหลงเชื่อนะครับฟังน้ำเสียงกับถ้าเขาใจจริงนะครับเราขอเฟซเขา เราโทรไปหาเขาเขาเปิดหน้าคือเราเชื่อได้นะเว้ยแต่ถ้าเขาแบบโอ้ยยังไงยังก็ไม่เปิดเราคุยเฉยๆยังไงก็ไม่เปิดอย่าไปอย่าไปแบบอย่าไปยุ่งเลยครับ คือวันนั้นเว้ย มันได้โทรมาขอคบผมผมงงเลยนะ ผมงงเลยนะ แต่ อืมไม่ก็ทำอะไรแบบผมก็เลย ผมก็เลยแบบพูดว่าเออเออตอนนั้นนี่ กูไม่ได้อยากไม่อยากยุ่งกับแม่งเลยกูผมเออเอ้ยขอโทษนะครับผมโอเออ <laughs> ผมเออไปเฉยๆไปทุกคนผมเออไปเฉยแต่ผมไม่ได้ตกลงว่าเออกูจะโคบมึงเออกูจะโคบมึงผมเออไปเฉยเว้ย แล้วไปแปลมาปุ๊บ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 ผมผมส่งไปบอกว่านี่นี่ตัวจริงเขาไม่ใช่ตัวจริงมึง แม่งแก้ตัวไม่ถูกเลยทุกคนบอกว่าเออเราขอโทษเราขอโทษขอโทษสำหรับเวลาที่คุยกับเราคือผมจับผิดตลอดเว้ยคือแอปเนี่ยมันมันเชื่อไม่ได้นะมันถ้ามันจะมีแบบมันอยากจะเจอคนผู้หญิงจริงๆนะครับ มันก็ต้องเจอแบบเจอ ด้วยหน้าตาถ้าอยู่ไกลแบบ อ่ะ เช่น Litmatch นะครับคนหนึ่งอยู่เชียงรายคนหนึ่งอยู่ใต้สุดอยู่ตรังอะไรแบบเนี้ยอ่ะเช่นนะครับ เนี่ยอยู่เนี่ยยังไงเขาคบกันได้สุดท้ายถ้าเขารักกันจริงเขาก็มาเจอกันได้ไม่ต้องไปโกหกเขาหรอก เออนะครับ ก็ พวกขายคลิปผมก็ฝากไว้นะครับว่าเลิก เลิกพวกอยากเห็นแล้วจะบอกว่าโอนไปหาคนอื่นเลิกนะครับ เลิก และไอ้พวกที่ ไม่อยากโดนแบนแล้วมึงทำผิดกฎของแอปเขาอ่ะก็เลิกนะครับเช่นส่งรูปไปอะไรแบบนี้มึงเลิกได้แล้วมึงจะส่งกันไปทำไม โพสต์รูป ออกแนวสิบแปดบวกนะครับมึงจะมึงก็รู้ว่าจะโดนแบนมึงจะลงทำไมพอนะครับผมเชื่อผมนะครับ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ดูว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะผมก็ ขอบคุณใครดูจบนะครับ หรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ <laughs> ผมขอโทษด้วยนะครับก็จับใจความแล้วถ้าจับใจความได้จะเข้าใจนะว่าผมหมายถึงอะไรนะครับก็ใครที่ฟังจบก็ขอบคุณนะครับหรือใครที่เคยเจอเคสที่ผมบอกว่ามีพวกขายคลิปพวกขอดูอะไรแบบนี้หรือว่า อะไรพวกที่แอบอ้างว่าเป็นคนนู้นคนนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์รวมคอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมอ่านหมดนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ก็คลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกัน ใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ